สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ตบมือเบาๆจ้า <laughs> ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะ เข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนลเน้นย้ำว่าพี่เป้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่แนวทางคิดวิเคราะห์ แยกแยะ และก็เป็นไปตามผลการคำนวณของแต่ละบุคคลเท่านั้น พี่เป้หางกะทินะคะ สูตรนี้ก็มีเข้ามีหลุด แต่ส่วนใหญ่มันสิหลุดหลายกว่าเข้าเลยพี่น้อง เป็นยัง เราดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันขันเวลา ขันเวลาเป็นเลขอาจจะเป็น เลขที่เข้าตา กรรมการหลายๆคนก็ได้ หรือเป็นเลขที่สิบ่ผ่านตากรรมการก็ได้ ดูไปอย่างนั้นแหละ เออคอยบอกให้เบิ่งก็คือเบิ่งเข้าใจบ่ <laughs> ซึ่งของพี่เป้ของไอของวันที่สิบ สิบเอ็ดนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดที่สูตรของพี่เป้หลุดนะจ๊ะ และวันนี้สิบ เป็นวันนี้สิ วันนี้เนี่ยคือสิบสองนะที่พี่เป้อัดคลิปอยู่คือสิบสอง และของวัน ศุกร์นะคะ ศุกร์ที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน สาธุจงมาจงมาจงมา เพียง <laughs> เขาต้องบอกภาษาเทพบอกว่า แล้วคือสิหู้อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขนะเมาส์มอยหอยสังนิดนึง แล้วทำไมไอ้นี่เขาพูด อีลิงกึงกังมาลึงกึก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 กักไอ้ ไอ้ไอ้ตามที่เราดูเขาในทีวีอ่ะทำไมเขาบอกว่าภาษาแบบนั้นเป็นภาษาเทพ แล้วรู้ได้ไงว่าเทพต้องคุยกันภาษานั้น เออโอ้ย เนาะคนเฮานี่ก็ได้ หรือพี่เป้ต้องลงภาษาเทพอ่ะ โอ้ยปวดหัว เนาะพี่น้อง อันข้อเพิ่นนั่นผู้นั่นผู้นี่ผู้นี่ก็เอิ้นพญานาคผู้นั่นก็เป็นนั่น โอ้ย จะช่วยจังไดแต่ผู้นั่นก็เอิ้นพญานาคผู้นี่ก็เอิ้นพญานาคปีนี้น้ำได้ท่วมหลายเห็นบ่ครอบมีแต่คนเอิ้นพญานาคขึ้นมา เนาะและเป็นหยัง ความเชื่อ พญานาคต้องอยู่แต่ในน้ำโขงบ่ บัดหาคอยเบิ่งในหนังหนังไอ้ไอ้จักจักวงวงอันตอนเช้าช่องเจ็ดมันอยู่ในทะเลได้ ซุมเจ้าบอกพญานาคหรืออยู่ในน้ำจืดหรืออยู่ในน้ำเค็มมะอ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปมวนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะจ๊ะทุกคนจ๋าทุกคนมีสิทธิ์พูดนะคะแค่ว่า จะพูดถูกใจ เราหรือเปล่าแค่นั้นไปยับเข้ามาใกล้ๆลาวพัฒนาวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรนี้คือสูตรของพี่เป้หางกะทินะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ใช่หัวกะทิถ้าของหัวกะทิต้องรอผลปล่อยมาผลแหละพี่เป้จะได้ลงในทางใหายนะคะ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดหกและเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกและเจ็ดแปดอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา ประจำวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพี่เป้เองนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือไม่มาเนาะก็เป็นแนวทางนะคะ ลุ้นทิพย์อืมเข้าใจคำว่าลุ้นทิพย์ไหมคะลุ้นทิพย์เออดูเพื่อความบันเทิง เบิ่งไปเบิ่งมาบ่คือเครียดวะมันคือบ่บันเทิงเลยพี่น้อง บันเทิงอยู่บ่หรือเครียด เครียดเนาะ <laughs> พี่เป้นั่งไปนั่งมากเลยโอ้ย เครียดจังไดวะ ทุกคนหลายๆคนที่ทักพี่เป้เข้ามาว่าอยาก ให้พี่เป้ลงแนวทางฮานอย ทุกคนพี่เป้ของดฮานอยก่อนเด้อถ้าพี่เป้ลงฮานอยปุ๊บช่องพี่เป้จะเป็นแบบ ตอนนี้มันช่องพี่เป้น่ะ มันลงฮานอยไม่ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าก็เอาลาวพัฒนาเอาไอ้ รัฐบาลไทยไปก่อนนะจ๊ะหลายๆคนก็ทักเข้ามาว่าพี่เป้มี สิบหกนี่มันมีอย่างไรมีออมสิน มีธกสอยู่บ่ ถ้า ธกสกับออมสินนะพี่เป้ยังไม่ได้คิดเด้อพี่เป้ยังไม่ได้คิดแต่พี่เป้มาลงให้ ซึ่งรู้สึกว่าธกสกับออมสิน งวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าวะ ธกสน่ะเข้าแต่ออมสินน่ะหลุดเออ ออมสินน่ะหลุดแต่ธกสน่ะเข้าส่วนมากนะคะเลขแนวทางของพี่เป้ก็จะเป็นแบบพวก สายลูดอ่ะเออสายลูดสายลูดนะพอได้สายลูดนะพอได้ห้อนเลยพี่น้องเอ้ย จากนาทีนั่นนี่นะป๊าดว่าแต่เหิงบ่ให้ได้ฮอดหกนาทีอยู่สิเว้าหยังแหละ ช่วยกด กดแชร์ช่วยคอมเมนต์ช่วยกดไลค์ให้กับพี่เป้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋าแนวทางตอนนี้ก็กำลังแบบหลั่งไหลกันมาอย่างรัวๆนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ของแต่ละสำนักพี่เป้ก็เริ่มทยอยทยอยลงให้แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่าลืมนะช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหรือตรงปุ่มขอบคุณนะคะใครอยากสนับสนุนช่องพี่เป้ตรงปุ่มขอบคุณก็ได้นะและหลายๆคนที่ทักเข้ามา อะไรนะ กลุ่มแนวทางพี่เป้อะตอนนี้ขอเคลียร์ก่อนเด้อขอเคลียร์กลุ่มเก่าก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เป้มา สำหรับแนวทางที่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ พวกรายวันแนวทางรายวันพวกหุ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ขอเคลียร์กลุ่มเก่าก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็อดใจรอนิดนึงพี่เป้เป็นแอดมินคนเดียวนะพี่เป้ ไม่ทันบางกลุ่มพี่เป้ก็ลืมลืมลงเออบางกลุ่มก็ลงแล้วลงอีกบางกลุ่มก็ลืมลงโอ๊ย งงเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เป้ มาเปิดกลุ่มให้เข้าใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่ง แนวทาง ส่วนมาก หัวกะทิหัวกะทิน่ะเขามาเย็นมันลงไม่ทันพี่เป้ลงคลิปไม่ทันแต่ถ้าแบบว่าเออเราเราเข้ามาในกลุ่มก็ อาจจะทัน เดี๋ยวนี้โอ้ยเพิ่งกับปิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะเลขอ่ะ เลขเลขปิดลับอ่ะมันเร็วนะขนาดเลขลาวเลขฮานอยทุกวันนี้ยังมีอั้นนะนั่นภาษาอะไรกับเลขรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องอั้นนะตอนนี้นะแบบอย่างเยอะ อย่างเยอะและทุกคนจะครึ่งแล้วครึ่งต่อครึ่งตอนนี้นะ สำหรับลาวพัฒนานะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังและขอให้ทุกคนได้เต็มเต็ม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรมันบ่เปลี่ยนหน้าที่เชื่อข่อยก็ลืมความเว้าเจ้าของคือกันคือในใจเนอะสิเว้าอันนั้นเว้าอันนี้เว้าอันนี้เว้าอันนั้นมันห้ามากคักๆเลยลืมความเว้าเจ้าของไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย